เราต้องเดินทัพแล้วแหละ
ไป
เหี้ยแล้วไงโต้มา กูยิงสวนกลับนั่นแหละ ถ้ามึงยิงมากูยิงกลับเว้ยหน้าหี เอาแล้วชิบหายแล้วตอนนี้กำลังเสริมพวกเรากำลังโดน งั้นเดี๋ยวฉันโทรหากำลังเสริมให้ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเปล่า
เออเออกูได้ยินไม่ได้
ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาที่ร้ายแรงมาก เราเสียไปสองคนแล้ว ไม่สิยังไม่เสีย งั้นพวกแกรอกลับแป๊บนึง เออน่ากลัวให้ได้เพื่อนรัก กำลังมา เฮ้ยแล้วมึงมาได้ไงวะเอโต้ ฮ่าฮ่านี่แหละพี่ใหญ่ฉันมาแล้ว จัดการมาเลยพี่